เอาค่ะพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดบุญกลับมาแล้ว เฮ็ดให้จิตใจเบิกบานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ทำให้จิตใจเบิกบาน บาดที่นี่ เมื่อกี้นี่แม่ครัวลอยไปเบิ่ง ลอยไปเบิ่งหยัง ไปเบิ่งคอมเมนต์แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ มีเวลาลอยไปเบิ่งแป๊บหนึ่ง สี่ห้าความ ไผกะย่อมือ ไผกะอนุโมทนาบุญนำ สาธุ เพียงแต่เฮาคิดเฮาก็ได้บุญแล้วพี่น้อง คิดดีได้ดี เพิ่นสิว่าบ่ คิดดีได้ดี แม้แต่คิดก็ยังเป็นบุญเนาะพี่น้องเนาะ แม้แต่คิดก็ยังเป็นบุญ แม่ครัวก็ยอมรับว่าพี่น้องเอฟซีเฮานี่ ใจบุญมากเลยค่ะ เพียงแต่แม่ครัวเอ่ยขึ้นมาบ่กี่คำ พี่น้องเอฟซีก็หลั่งไหลเข้ามาเฮ็ดบุญนำเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นำกัน มื้อแลงอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอติดตาม ของแอนนาเกาหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของแอนนาเกาหลี รอบนี้เฮามาเบิ่งของไผ ของอาจารย์ใหญ่เด้บาดนี้ เซียนพิษณุโลก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนาะ ว่างไหมเนาะ
ครับ
ว่างไหม ฮัลโหล
ว่างพอดีเลย
ตอนนี้อยู่ในคลิปแล้วเด้อ
ครับ ว่างครับ ครับ
เอฟซีคอมเมนต์บอกตามเซียนพิษณุโลกด่วน เพิ่นว่าซั่น <laughs> เออ วิ่งบน 7 กับ 3 เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่มี 77 79 เข้าตรงๆ พี่น้อง เข้าทั้งสามตัว บาดนี้มาเบิ่งตัวโต๊ดพี่น้อง 977 พะนะ บู๊ คันแม่นบ่เอาศูนย์ใส่นี่ติ ถืกสามตัวตรงเลยพี่น้อง 779 บาดตัวนี้เพิ่นเป็นตัวกลับเข้าตัวโต๊ดพี่น้อง เอ้า เอฟซีรอหลายเด้อเซียน
ครับ อันนี้จะเอาคลิปเดียวหรือสองคลิป
เอาเป็นคลิปล่างก่อนได้ไหมเซียน หรือว่าจะให้คลิปบน
ได้ครับ
หรือว่าจะให้คลิปบนก่อน
ก็ให้บนให้ล่างไป แต่เป็นสองคลิป คลิปโค้งสุดท้ายก็จะให้ แต่ที่จะให้บนเนี่ย งวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกัน เข้าตัวโต๊ดเหมือนกัน
เออ
เพราะมันชนกันงวดที่แล้วเนี่ย
อ้าว สรุปแล้วงวดนี้จะให้บนก่อนเนาะ คลิปนี้เนาะ
บนล่างไปเลย
อ๋อ บนล่างไปเลยครั้งเดียวเลยเนาะ
แล้วก็สองครั้ง โค้งสุดท้ายครั้งหนึ่ง โค้งสุดท้ายเนี่ย จะให้ชุดที่เข้าเนี่ย ที่ลง
977
คลิปแรกไปให้อ่ะ ครับ แต่คลิปที่จะให้วันนี้คือไม่ได้ลง แต่มันก็เข้า 977 เหมือนกัน แล้วโค้งสุดท้ายจะให้ชุดที่เข้า 977 ที่ลงไปให้คุณน่ะ
อ๋อ มันจะมีสองสูตร
ครับ
อ๋อ
มีสองสูตร
จะสรุปแล้วจะปล่อยชุดบนก่อนเนาะ วันนี้ สูตรบน
บนล่างไปเลย
โอเค มาเลย เอาตัวไหนก่อน
บนก่อน
วิ่งบน
วิ่งบน 4 เม็ดเดียว
4 ตัวเดียว
จับคู่ 44
44
46 47
46 47
ครับ สามเม็ดเลยแค่นั้น
อ้าว ไม่ ชุดนี้ไม่มีหลักร้อยเนาะ หรือว่ายังไง
หลักร้อยเนี่ย มันจะเข้ากันไหมเนี่ย หลักร้อยได้ 8 งวดเนี้ย
หลักร้อยได้ 8
8 เม็ดเดียว
ร้อย 8 โอเค เผื่อมีคนชอบเนาะ
ครับ จับคู่ก็ 846 847
ไม่มีสามหางเนาะ โอ้ สามตัวเนาะ ชุดสามตัวเนาะ
ครับ สามตัวสองเม็ดเลย
88 846 847
847
ค่ะ
เออ ไปอีกหางนึง
ว่ามาเลย
447
447 โอเค
ครับ สามหาง
สำหรับสูตรนี้จะไปเน้นหนักที่ตัวไหนดีคะเซียน
เน้นหนักก็ 447
447 สองตัวน่าจะเป็น 47 หรือเปล่า
ครับ สองตัว 47 กับ 44
47 กับ 44 สังเกตตัวขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ สังเกตตัวขีดเส้นใต้ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งของเซียนพิษณุโลก มา วิ่งล่างมาเลย
วิ่งล่าง 7 เม็ดเดียว 71 72 73
71 72 73
ครับ สามหาง
อันนี้เป็นสูตรที่พี่ให้ 3 มาหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ที่ได้ 7 ตัวเดียวงวดเนี้ย งวดที่แล้ว 3
อ๋อ นั่นแหละ อยากถามเพื่อความมั่นใจ
สองตัว สองตัวมาหนึ่งตัวนี้ก็ 2 กับ 1
อ๋อ ตัวติดคือมี 2 กับ 1 เลยเนาะ
ครับ แล้วก็ 3 เนี่ยเป็นตัวกัน 2 2 กับ 1 ก็เป็น 3 เป็นตัวกันเป็น 37 ไป
โอเค สรุปแล้ว 1 2 3
2 เนี่ย 2 เนี่ยมันมีตำหนิ
สรุปแล้วเป็น 1 2 3 เนาะ ตัวติดเนาะ
ครับ 1 2 3
ค่ะ
2 มีตำหนิเลยเอา 3 เข้ามาใส่
อ๋อ ตำหนิคือหมายถึง คือเขาเดินมาแล้วใช่ไหม
ตำหนิคืองวดนี้รู้สึกว่าจะดับ
อ๋อ จะไม่น่าลงทุน
อะไรอย่างเงี้ย ครับ
อ๋อ อ้าว ถ้าทำไมถึงจับ 72 72 หรือว่าให้เต็มสูตรไป
ก็ให้เต็มสูตรไป ปกติอะมันจะเป็นแค่ 1 กับ 2 เท่านั้น
ให้เต็มสูตร
ทีนี้ 3 เนี่ยเป็นตัวกัน
อ๋อ
2 ไม่มาก็เป็น 3 2 ไม่มาก็เป็น 1 อะไรอย่างเงี้ย สองหางนี้
อ๋อ 1 2 3 และสรุปแล้วสามตัวสามคู่นี้ อาจารย์เน้นตัวไหนดีคะ
ก็เป็น 447
ไม่ใช่ ชุดล่างค่ะ
อ๋อ ล่าง ล่างก็ 17 37
17 37
เพราะ 2 มีตำหนิก็เลยต้องเป็นตัวกันไป
ค่ะ เอาสังเกต
สองตัวมาหนึ่งตัวก็อย่างที่บอกอะ
ค่ะ
สองตัวมาหนึ่งตัว มี 2 กับ 1
ค่ะ
ทีนี้ถ้า 2 มีตำหนิ 2 ไม่มาก็ต้องเป็น 1
ค่ะ
1 ไม่มาก็ต้องข้ามเป็น 3 ไปเลยอย่างนี้
ค่ะ
แล้วโค้งสุดท้ายเนี่ย ผมจะเอาชุดที่เข้า สูตรเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเดินต่อหรือเปล่า แต่สูตรโค้งสุดท้ายเนี่ย มันเดินต่อมาให้เราเห็นแล้วว่า เออ มันเดินต่อ
และสูตรที่ลงไปนี่ก็เข้าใช่ไหม สูตรที่ 447 หรือว่า 846 847 นี่น่ะ
ครับ เข้า
สรุป
สูตรเนี้ย สูตรที่ให้เนี้ย งวดที่แล้วมันก็เข้าไง แต่ไม่รู้ว่ามันเข้างวดแรก มันเข้างวดแรก งวดที่ผ่านไปแล้ว งวดต่อไปเนี้ย มันจะเดินไหม
อ๋อ สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาก็ถือว่ามันเดิน อ๋อ
ครับ เพิ่งได้งวดแรก งวดที่ผ่านไป แต่ทีนี้โค้งสุดท้ายเนี่ย ที่สูตรนั้นน่ะ มันเดินมาแล้ว ถอยหลังไปสี่งวด มันเดิน ตัวตรงมาตลอด งวด 209 ก็ได้ตรง แล้วก็มางวดที่ผ่านไปนี่เข้าโต๊ด ก็ถือว่าเดินมาหลายงวดแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ 6 สำหรับสูตรที่จะให้โค้งสุดท้ายนะ
อ๋อ สูตรเดิมที่เราลงเนาะ สูตรวิ่ง 3 กับ 7 นี่เนาะ
สูตรแรกที่เรา
เออ เออ
ครับ
สูตรวิ่ง 3 กับ 7 จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
โอเค สรุปแล้วสูตรที่วิ่งวันนี้ 4 เป็นอีกสูตรหนึ่ง แต่ก็เข้าเหมือนกัน
ครับ เข้าเหมือนกัน
อ่ะ โอเค เข้าใจ
เข้าตัวกลับเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ สามตัวนี่ สามตัวเนี่ยผมฝากเบอร์นึง
โอเค จัดมาเลยค่ะ
ไอ้ที่อยากจะฝากเนี่ย เพราะงวดที่แล้วหวยออกแล้ว แต่ว่าผมก็มาทำ ลองทำดูเล่นๆ หวยออกแล้วนะ ก็เอาสามตัวหมุนสี่ครั้งมาทำ ปกติก็ไม่เคยทำนะ ก็เลยคิดลองดู
อ่ะ
สรุปแล้วเนี่ย มันออกมาได้ 779 ผมยังตกใจเลย เฮ้ย มันตรงขนาดนี้เลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วงวดต่อไปเนี้ย มันจะไปยังไง ก็อยากจะฝากคุณไปสักหางนึง
โอเค
294
294 เนาะ
ครับ เออ เป็นสองหางแล้วกัน เพราะสองมันมีตำหนิ
เออ
บนด้วย ก็เลย 294 394 กันแล้วกัน
394 โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับ
อ่ะ เอาสำหรับ
เผื่อมันเข้า FC จะได้มีเฮ
สำหรับตัวฝากเนาะพี่น้องเนาะ วงเล็บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัวฝาก นี่คือตัวทดลอง ตัวควรระวัง ตัวควรระวัง 5 บาท 10 บาทไม่เสียหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบคุณมากค่ะเซียน
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สำหรับเซียนพิษณุโลก ต่องวดให้เฮาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาอีกสูตรหนึ่งมาให้เฮา แต่สูตรงวดที่ สูตรนี่เพิ่นสิลงให้เฮาโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สูตร 977 หรือว่า 77 หรือว่า 79 เพิ่นสิลงให้เฮาโค้งสุดท้าย แต่ว่าสูตรนี่ก็เข้าคือกัน งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าสูตรนี่ก็เข้าตัวโต๊ดคือกัน เพิ่นสิมีเลขอยู่สองสูตร อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ สำหรับตัวเลขของเซียนพิษณุโลก พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ